และเหยียบลงมาต่ออีกนิดนึง combo เจ้าชายหญิง Y หนึ่งตัวเหยียบไหลลงมา combo 10เจ้าชาย100บาทและเหยียบไหลมาต่อ combo เจ้าหญิง14,400บาทและเหยียบมาเชื่อมเจ้าชายไปต่อและไหลลงมาเรียบร้อยแล้วทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์แน่นอนแตกทุกคนโอ้โห14,930 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายปั้นนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมโชคลาภแมคคาเน่กันอีกแล้วทุกคนวันนี้เรามาได้ทุนทั้งหมดโอ้โหเหลือจะเชื่อยิงเรามาได้แค่250 บาทเองก่อนอื่นนะครับทุกคนผมขออนุญาตเลยกันขยับ bet ไปก่อนเลยตานี้สัก5 บาทดีกว่าทุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนแล้วเราก็เริ่มหมุนได้เลยว่ายังไงทุกคนหมุนแรกเหยียบไหลลงมาหมุนแรกโอ้โหหมุน2 combo A เข้าไปทุกคนหมุน3ว่ายังไงเชื่อม J เจ้าหญิงเข้าไปและเหยียบไหลลงมาใหม่ว่ายังไงครับเนี่ย combo K เข้าไปทุกคนและเรียบร้อยได้ Y 1ตัวเชื่อมเจ้าชาย10และเหยียบไหลลงมาต่อ combo J เข้าไปทุกคนและไหลลงมาใหม่ combo เจ้าชายและไหลต่อเรียบร้อยทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตครับแตกไปก่อนเลย121 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อและเหยียบลงมาใหม่ combo เจ้าหญิงขมิ้นโอ้โหชุดว่ายและเหยียบไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเหยียบมา combo A A แล้วทุกคนและไหลลงมาใหม่ combo เจ้าชายและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo JK10 และเหยียบไหลลงมาต่อนิดนึง combo เจ้าหญิง 1,080 บาทและไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเลยครับทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตโห super mega ระดับซุปเปอร์แตกไปแล้ว 1,119 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อทุกคนเพิ่มไปเลย10 บาทและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo A A แล้วแน่นอนทุกคนเราเชื่อม J มา1ตัวเชื่อม10เข้าไปไหลลงมาขวามี J combo J เรียบร้อย Y 1ตัวเชื่อมเจ้าชายเจ้าหญิง J และเหยียบไหลลงมาใหม่โอ้โห combo เจ้าหญิงเจ้าชายไปต่อ45 บาทและไหลมาอย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก้อนโตโหระดับซุปเปอร์แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลย2,050 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตานี้ไปลุ้นกันต่อ และไปลุ้นกันต่อและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุนหมุนและหมุนลงมาใหม่ combo K เข้าไปทุกคนว่ายังไงตอนนี้และเหยียบไหลลงมาต่อนิดนึงโอ้โหเชื่อม J เข้าไปเรียบร้อยทุกคน2 บาทและไหลลงมาใหม่ combo เจ้าชายและไหลลงมาต่อ combo 10ทุกคนเรียบร้อยและเหยียบไหลลงมา combo เจ้าหญิงเจ้าชายแล้ว Y 1ตัวว่ายังไงตอนนี้ combo เจ้าชายเข้าไปต่อ60 บาทและเหยียบ เรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตครับทุกคนแตกไปก่อนเลยระดับ mega ทุกคน443 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันอีกรอบเพิ่มแบบนะครับ30 บาทและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุน combo K เข้าไปทุกคน48 บาทครับและไหลลงมา combo A เข้าไป Y 1ตัว combo เจ้าชาย J และเหยียบไหลลงมาใหม่ว่ายังไงตอนนี้เชื่อมเจ้าหญิงเข้าไป 5,760 บาทและเหยียบไหลลงมาต่อ combo เจ้าชายเข้าไป Y 1ตัวว่ายังไง combo 10J และไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเลยโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตครับแตกไปแล้วแน่นอน super mega ระดับซุปเปอร์7,056 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้เพิ่มไปเลยครับ50 บาทและเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อและหมุนหมุน combo A เข้าไปและไหลลงมาใหม่โอ้โหยังไงครับเนี่ยและเหยียบ combo เจ้าหญิงเข้าไปและไหลลงมาต่อ combo โอ้โหเจ้าชายเข้าไป3,375 บาท Y 1ตัว combo 10 JK Y 2ตัวเหยียบไหลลงมาเชื่อม A 10เข้าไปและไหลลงมาต่ออีกนิดนึง combo เจ้าชาย7,250 บาทและเหยียบไหลลงมาเรียบร้อยเชื่อม J เข้าไป5 บาทและเหยียบอย่างนี้ด้วยเงินรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลยโอ้โห11,567 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อ และเหยียบลงมาใหม่ combo เจ้าหญิงเข้าไปโหย225และไหลลงมาเชื่อม JA เข้าไป180 บาทแล้ว Y 2ตัวว่ายังไงเหยียบไหลลงมา combo 10เจ้าหญิง แล้ว Y อีก1ตัวว่ายังไงตอนนี้ combo โอ้โหเจ้าหญิง10เข้าไปมาเพิ่มอีก1ตัว combo เจ้าชาย150 บาทและไหลลงมาต่อเรียบร้อยเงินรางวัลก้อนโตทุกคนระดับซุปเปอร์แน่นอนครับแตกไปทั้งหมดเลยโอ้โห ยังไงเนี่ย1,265 บาทไปลุ้นกันต่อว่ายังไงตอนนี้และเหยียบไหลลงมา combo JK และเหยียบลงมาต่ออีกนิดนึง combo เจ้าชายหญิง Y 1ตัวเหยียบไหลลงมา combo 10เจ้าชาย100 บาทและเหยียบไหลลงมาต่อ combo เจ้าหญิง14,400 บาทและเหยียบมาเชื่อมเจ้าชายเข้าไปต่อและไหลลงมาเรียบร้อยแล้วทุกคนอย่างนี้เงินรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์แน่นอนแตกทั้งหมดโอ้โห14,930 บาท สำหรับวันนี้ทุกคนผมเล่นได้เยอะเกินดูมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าครับทุกคนบ๊ายบาย